ข้อนี้ยากหน่อยนะครับแต่พยายามจะอธิบายให้ง่ายขึ้นนะครับมีลูกค้าถามว่า เกี่ยวกับการทำงานของระบบแก๊สเนี่ยนะครับ ในเรื่องของหัวฉีดแก๊สก็ตามนะครับ ลูกค้าจะมีวิธีการเลือกใช้หัวฉีดแก๊สยังไงระหว่าง หัวฉีดรางชุดกับหัวฉีดแยก
แยกเดี่ยวคือเรียกอะไรหัวฉีดเดี่ยว
จะเลือกยังไงให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์ให้พี่ไอ้ตอบก่อน
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนหัวฉีดสมัยก่อนที่เราติดตั้งกันเมื่อ10 กว่าปีเนาะมันก็จะเป็นแบบรางอย่างเดียวเดี๋ยวหยิบให้ดู ก็อย่างที่เราใช้ก็จะเป็นยี่ห้อ Vortex นะครับแล้วก็จะมี
แท้
Vortex แท้ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีของ AC ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาบอกว่า Vortex แท้กับไม่แท้ต่างกันยังไง ทีนี้สิ่งที่พี่เจถามก็คือแบบไหนเหมาะสมนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะของเครื่องยนต์ที่เราต้องติดตั้งว่า ถ้าวางแบบนี้ได้นะครับ แบบรางแบบนี้ได้ เราจะใช้แบบรางก็ได้ หรือจะใช้แบบหัวแยกก็ได้ แต่ถ้ารถบางรุ่นจำเป็นจะต้องติดแบบหัวแยกก็คือแบบหัวเดี่ยวๆอย่างนี้เนื่องจากพื้นที่จำกัดไม่อำนวยหรือต้องการความใกล้ในการฉีดเราอาจจำเป็นที่จะต้องใช้แบบนี้แบบเดียวนะครับทีนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเครื่องยนต์รุ่นนั้นๆอันนี้ต้องปรึกษาทาง
ช่าง
ช่างผู้ชำนาญ
ถามพี่บอยบ้าง คอมเมนต์หน่อย
ผม ส่วนใหญ่ผมจะมองเรื่องของลักษณะของเครื่องยนต์ กรองอากาศท่อรั่วไม่ดีนะครับท่อรั่วไม่ดีเล็กสั้นหรือว่ากรองอากาศไปเบียดไปบังวางแล้ววางรางลำบาก
ก็คือความเหมาะสมของพื้นที่หน้างาน
ความ สำคัญที่สุดเลยในการวางหัวฉีดเนี่ยของในเชิงช่างเนี่ย ใกล้ ห้องเผาไหม้มากที่สุด ให้มากที่สุดนั่นคือดีที่สุดถูกไหมเพราะว่าเราอิงจากหัวฉีดของน้ำมันเป็นหลักหัวฉีดของน้ำมันเนี่ยเขาจะเหน็บติดกับท่อลมดีหรือฝาสูบเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เรา
ถูกต้อง ครับ ครับ
เอาหัวฉีดเนี่ยเข้าไปอยู่ในใกล้มากที่สุดเลยเนี่ยอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับลักษณะของเครื่องยนต์
ครับ
กองขวางไหมหรือมีที่ยึดเนี่ย ต่างๆเนี่ยเราก็มาพิจารณาเอาว่าในเชิงช่างว่าตรงไหนที่มันเหมาะสมเราก็เลือกลงไป
โอเคครับเดี๋ยวผมสรุปให้จากที่พี่บอยนะครับกับพี่ไอซ์นะครับ ได้อธิบายเรามาเนี่ย ข้อสรุปนะครับง่ายๆครับ ถ้ารถคันนั้นมีพื้นที่อย่างเหมาะสมในการวางหัวฉีดแบบรางชุด ที่เครื่องยนต์ได้อย่างเหมาะสมนะครับท่อฉีดไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไปท่อฉีดทุกสูบใกล้เคียงกัน
อืม
ติดแบบรางเถอะครับเพราะอะไรจุดต่อมันน้อยกว่า การรั่วก็น้อยกว่าการตรวจเช็คก็ง่ายกว่านะครับ
เราสามารถยึดแน่นได้
ถูกแข็งแรงสวยงามแต่ถ้าจำเป็นจริงๆมันไม่มีที่ยึดอย่างเหมาะสมท่อฉีดก็ยาวหรือฉีดไม่เท่ากัน ใช้แบบ หัวแยกครับหรือหัวฉีดเดี่ยวครับนะครับอันนี้เหมาะสมกว่ามันจำเป็นต้องใช้สังเกตดูสิครับเวลาเราใช้หัวฉีดแยกในการติดตั้งเนี่ยมันจะไม่สวยงามเท่ากับรางชุดหรอกครับนะครับเนาะจุดต่อก็เยอะกว่าโอกาสรั่วก็มากกว่า
และที่สำคัญมันไม่สามารถทำยึดได้
นะครับ ใช่
ทีนี้พอมันทำยึดไม่ได้นะครับมันก็จะมีการโยกอาจจะมีการรั่วซึมได้ง่ายขึ้น
ครับเพราะว่ามันสั่นสะเทือนเยอะกว่าอีกข้อหนึ่งเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นราง สำหรับนำแก๊สไปเข้ากับหัวฉีดแยก รางตัวนี้มันมีความโตของ diameter ของเส้นผ่านศูนย์กลางด้านในเนี่ยประมาณหนึ่งไม่ใหญ่มาก ซึ่ง ถ้ารถ CC ไม่เยอะกำลังไม่สูงจริงๆเนี่ยแก๊สมัน supply ทันครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลาท่อมันเข้ามาเนี่ยดูเนี่ยสองอันเนี้ยต่างกันเยอะมากเลยเดี๋ยวผมยกให้ดูใกล้ๆ ไม่รู้จะมองเห็นไหมนะอาจจะไม่เห็นนะครับไม่เป็นไร ก็ ไอตัว ท่อส่งแก๊สเนี่ย เวลามันแยกเข้าแต่ละสูบเนี่ยมันก็แยกท่อเล็กๆออกไปตาม สูบใครสูบมันดีกว่านะครับ ถ้าเครื่องยนต์แรงม้าสูงๆจริงๆเวลา high load จริงๆแก๊สมันมาไม่ทันครับ มันเข้าหัวฉีดไม่ทัน พอมันเข้าหัวฉีดไม่ทันมันก็ไป เขาเรียกว่าไปชดเชยในด้านอื่นๆเอานะครับโปรแกรมก็จะพยายามสั่งฉีดให้มากขึ้นนู่นนี่นั่น
เพื่อให้ได้พลังงานออกมา
สุดท้ายถ้ามันไม่ได้จริงรถ
จำเป็นตามที่เครื่องยนต์ต้องการก็วิ่งไปได้
มันก็จะวิ่งตื้อๆอันๆวิ่งไม่ค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะโอเคก็คร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสงสัยก็ให้ศูนย์ติดตั้งใกล้บ้านท่านนะครับแนะนำให้ฟังอีกทีก็ได้นะครับ AC Partner ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ย ทุกท่านอธิบายท่านได้หมดอยู่แล้ว
ถูกต้อง